สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ค่ะ
นางเรนูอินสิริปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอลับแลได้สั่งการให้นายพีรพัฒน์อภัยกาวีปลัดอำเภอรับผิดชอบงานศูนย์ดำรงธรรมบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลับแลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีได้รับแจ้งจากพื้นที่ว่าขอให้ตรวจสอบนายรัตนชัยเมยวงอยู่บ้านเลขที่ 143/2 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่พูน อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์เนื่องจากมีอาการคลุ้มคลั่งส่งเสียงดังในยามวิกาลทำลายข้าวของทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากรายรัตนชัยติดยาเสพติด จึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพบกับนายรัตนชัยเมยวงซึ่งอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งเจ้าหน้าที่จึงนำส่งโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เพื่อเข้ารับการบำบัดรักษาตามกระบวนการต่อไป ชาวบ้านนากว้ากิ่วหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง นำโดยนางปัทมาสายฟู นางนงคราน นายศรีลันมูลศรี ตัวแทนชาวบ้านผู้คัดค้านการสร้างฟาร์มหมู เดินทางเข้าร้องเรียนและยื่นหนังสือต่อปลัดอำเภอบ้านกิ่วและปลัดอำเภอแม่ทะ ในกรณีขอคัดค้านการสร้างฟาร์มหมูในเขตพื้นที่บ้านกว้ากิ่วและหมู่บ้านใกล้เคียง หมู่ที่ 2 6 และหมู่ที่ 9เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาชาวบ้านนากว้ากิ่ว ตำบลบ้านกิ่ว ได้จัดให้มีการประชุมประจำเดือน แต่ในวันนั้นมีตัวแทนของบริษัทฟาร์มหมูแห่งหนึ่งเข้าร่วมประชุมด้วย และได้ทำการประชาคมลงมติเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการสร้างฟาร์มหมูในพื้นที่หมู่บ้าน โดยที่ผู้เข้าร่วมประชุมไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีการประชาคมทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมบางส่วนลงมติเห็นด้วยกับการสร้างฟาร์มหมู ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านมีการลงมติไม่ให้สร้างมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยเหตุนี้ชาวบ้านส่วนหนึ่งจึงไม่เห็นด้วย สงสัยว่าการประชาคมในวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ เพราะทราบว่ามีการชี้นำในการทำประชาคมให้เห็นด้วยหรือคล้อยตามให้สร้างอีกด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการคัดค้านการสร้างความฟาร์มหมูดังกล่าว ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันลงลายมือชื่อกว่า 250 ราย คัดค้านการสร้างฟาร์มหมู และขอให้ดำเนินการยุติการสร้างฟาร์มหมู หากยังไม่ยุติดำเนินการ จะร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พระสาธิตกล่าวว่าในนามผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์แม่เมาะ ประธานสภาองค์กรของผู้บริโภคจังหวัดลำปาง เลขาอนุกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน รับเรื่องร้องเรียนของญาติโยมที่ทำการคัดค้านการสร้างฟาร์มหมู ซึ่งที่ผ่านมามีการประชุมประชาคมหมู่บ้านไปแล้ว แต่ชาวบ้านเห็นว่าอาจจะเป็นโมฆะเพราะว่ามีการชี้นำผู้มาร่วมประชุมให้เห็นด้วยหรือคล้อยตาม ชาวบ้านมีทั้งหมด 700 คน เข้าร่วมประชาคมเพียง 70 คนเท่านั้น ทราบว่าฟาร์มนี้ใช้เนื้อที่กว่า 50 ไร่ จะสร้างถึง 5 โรงเลยทีเดียว ซึ่งชาวบ้านเล็งเห็นว่าการสร้างตรงนั้นเป็นป่าต้นน้ำ กังวลในเรื่องของกลิ่น เสียง น้ำเน่าเสีย พร้อมทั้งมีการทำป้าย ทำหนังสือลงลายมือชื่อเพื่อคัดค้านส่งนายกอบต.บ้านกิ่ว และนายอำเภอ เพื่อเป็นการคัดค้านการสร้างฟาร์มหมูดังกล่าวนายต้นตะวันทองพักกี ปลัดอำเภอบ้านกิ่ว และนายธนวันจันทบุตรวงศ์ ปลัดอำเภอ ประจำศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่ทะ ได้รับหนังสือร้องเรียนจากตัวแทนชาวบ้าน กล่าวว่าจะแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านให้มีการประชาคมชาวบ้าน และลงมติใหม่ เนื่องจากครั้งที่ผ่านมาเห็นว่าไม่มีความชอบธรรม แล้วจะส่งผลประชามติคัดค้านมายังอำเภอ เพื่อจะประสานงานไปยังอบต.ให้ระงับการสร้างฟาร์มหมู หากชาวบ้านไม่เห็นชอบด้วย
ประสบปัญหาคือหนึ่ง เขาจะมาสร้างฟาร์มหมู แต่พวกหมู่บ้านหมู่สี่เนี่ย เขาจะไม่เอา เพราะมันผลกระทบหลายอย่าง ทำการเกษตรก็ไม่ได้ อากาศหายใจก็จะไม่มี เหม็นขี้หมูก็ขี้หมูเยอะ แล้วก็มีรถผ่านมาด้วยมีปัญหาหลายอย่าง เราเคยเห็นที่ผ่านมา เขาบอกว่าฟาร์มหมูเกิดที่ไหน ความฉิบหายอยู่ที่นั่น ความหายนะมันจะ
ใหม่ทั้งหมด
จะ
ไม่เราถือว่าไอ้ประชาคมครั้งที่ก่อนนะล้มเลิกไปเลย
มันไม่ชอบธรรม
ยกเลิกไปเลย ไม่ละไม่รับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องการประชาคมใหม่ หรือว่าทางนายอำเภอและอบตจงรับรู้ว่าเรามายื่นหนังสือวันนี้ เราจำเป็นละเพราะว่าเราไม่เอา
มาอธิบายให้ฟังว่าเขาจะสร้างอะไรยังไงนี่เคย
บริษัทมาประชุมในครั้งนี้เลยค่ะ ที่แจกหมูยอนี่แหละค่ะ
จะเขามีเอกสารอะไรให้ดู
เอกสารเขาไม่ได้ให้ชาวบ้านดูค่ะ
เขามาแบบแป๊บเดียวมา ไม่ใช่แอบอ้างหลักฐานนี้
อ๋อแต่ ตอนนี้ก็รอผลจากการยื่นหนังสือครั้งนี้ก่อนเนาะว่าเขาจะเรียกประชุมอะไรยังไง
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราค่อยให้รายละเอียดอีกทีทีนี้เรามายื่นหนังสือก่อน หนังสือว่า
เปลี่ยนก็ได้ยังไม่มี
<laughs>
นาทีระทึกสุนัขพันธุ์ใหญ่ขย้ำหนูน้อยวัย2 ขวบเย็บ200 เข็ม จากกรณีที่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการแชร์คลิปวิดีโอความยาวกว่า 5 นาที เป็นภาพวงจรปิดเหตุการณ์สุนัขพันธุ์ใหญ่พุ่งขย้ำกัดเด็กเล็ก ซึ่งมีชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยกันแยกสุนัขออกจากเด็กได้สำเร็จ ซึ่งกำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตอยู่ในขณะนี้ ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงได้รับการเปิดเผยจากคุณพ่อสมเกียรติอายุ 67 ปี และนายเจตอายุ 39 ปี ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ บอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา พี่เลี้ยงชาวต่างด้าวได้พาหนูน้อยชาวต่างชาติ2 คนมาเดินเล่นในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำจนกระทั่งมาถึงหน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุ เป็นจังหวะที่เจ้าของบ้านซึ่งเป็นหญิงไทย เปิดประตูนำขยะออกมาทิ้ง แต่ไม่ได้ล่ามสุนัขไว้ ทำให้สุนัขสายพันธุ์ใหญ่น้ำหนักกว่า 70 กิโลกรัม พุ่งเข้าใส่เด็กชายชาวต่างชาติวัย2 ขวบทันที ซึ่งคนพี่วัย4 ขวบวิ่งหลบหนีได้ทัน พี่เลี้ยงเด็กและเจ้าของบ้านกรีดร้องและพยายามแยกสุนัขแต่ก็ไม่สำเร็จชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงรวมทั้งคุณพ่อสมเกียรติได้ยินเสียง จึงพยายามเข้าไปช่วยเหลือใช้ไม้ตีสุนัขดังกล่าว ใช้เวลานานหลายนาทีค่ะจึงสามารถแยกตัวเด็กออกจากสุนัขได้ และรีบนำตัวเด็กนั้นส่งโรงพยาบาลในทันที โดยอาการของหนูน้อยชาวต่างชาติ2 ขวบรายนี้ ได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเนื่องจากอาการค่อนข้างสาหัส มีกรามหักแก้มฉีกขาด ศีรษะมีรอยเปิดทีมแพทย์ได้ทำการเย็บรักษาบาดแผลถึง 200 เข็ม และกำลังอยู่ในการเฝ้าระวังในห้อง ICU ซึ่งล่าสุดตอนนี้อาการของน้องปลอดภัยแล้ว ทางด้านพ่อแม่เด็กซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองพัทยา จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุยังพบรอยเลือดจางๆเป็นคราบอยู่ทั่วบริเวณ แม้จะถูกฝนตกช้าล้างไปเมื่อคืนนี้ ส่วนบ้านคู่กรณีพบว่าบรรยากาศปิดเงียบ ไม่มีคนและสุนัขอยู่ภายในบ้านซึ่งทราบว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงไทยอยู่กับลูก ส่วนสามีเป็นชาวต่างชาติทำงานอยู่ต่างประเทศ สุนัขตัวดังกล่าวนี้มีประวัติกัดคนมาแล้วถึง2 ครั้ง ทางนี้อยากฝากเตือนถึงบุคคลที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่หรือพันธุ์ที่เอาไว้เฝ้าบ้าน ควรดูแลควบคุมระมัดระวังเป็นพิเศษ หากคุณจะทำสิ่งใดต้องเปิดประตูบ้านก็จะต้องล่ามหรือขังสุนัขไว้ก่อน ส่วนด้านผู้ปกครองหากพาบุตรหลานออกมาเดินเล่นทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือที่อื่นก็ตาม ควรระวังดูแลบุตรหลานเช่นกันหากได้ยินเสียงหรือเห็นสุนัขที่ไม่ควรอยู่ใกล้ หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
คือคนที่จะเลี้ยงหมาพันธุ์ดุพันธุ์อะไรพวกเนี้ยก็อยากให้
เอ้ย หวานี่หมามันไม่อยู่นี่หว่า
ดูแลหมาตัวเองให้ดีเป็นพิเศษ
เออ
ครับ ก็คือคุณจะเปิดประตูบ้านหรือจะทำอะไรคุณต้องล่ามโซ่ หรือว่าขังไว้ในกรงก่อน
ครับ ครับ
คุณต้องดูแลหมาพันธุ์เนี้ยให้เป็นพิเศษเลย และส่วน
ครับ
ในหมู่บ้านอ่ะ ทุกเย็นเขาเด็กๆเขามาเดินเล่นออกกำลังกายเดินเล่นกันหน้าบ้านกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็อยากจะเตือนว่าให้ระวังลูกหลานของท่านอีกนิดนึง
ครับ ครับ
หมาเห่าหรืออะไรก็อย่าให้ลูกๆหลานๆไปใกล้
ครับ
ให้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงออกมาก่อน
ครับ
เราป้องกันของเราให้ปลอดภัยดีกว่า
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ